เฮ้ยมันแฝงตัวเดียวไอ้นาวไม่ต้องไป
มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้ว
มึงก็อยู่กูก่อน
ไปแล้ว
มึงไปไหนเนี่ย มึงไปอยู่กูแล้ว ทำไม
L ลงบอกนะ
โอ้โห กล้าเกิน
กูดูจอย
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ไม่ทำประโยชน์เหี้ยเลย สร้างแต่ภาระ
เฮียแล้ว
หน้าเลยหน้าลูกซองเลยหน้าลูกซอง
สอง
สองแม่เหี้ย สองแม่
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้กันไป
กูขอร้อง แล้วมึง report มันจบไป
กู report แล้ว
โอ้โห
เสียงใครมันเดิน ที่ map ที่ map
ไม่เป็นไร
เรายังไม่ได้เล่น map ธรรมดาเลย
นาว
ว้าวว้าว
กูต่อยแม่งเลยสัส
นาวเล่น mid ไปมึงเล่น mid ไป มึงไม่เล่นนะกูเล่นเอง ให้กูไปอยู่ด้วยเนอะขอร้อง
ไป รับกรรมนั่นเองไอ้สัส
เฮียชนะ
เฮียกูคงไม่มีทางเลือกแล้วอะ
เฮ้ยให้ลูกหมูไปเล่น ให้ลูก
ทางเลือกคนเรามีไม่มาก
เอ
แล้วกูสมกทำไมเนี่ย
โอ้โห
มา smoke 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 smoke
โนสโมกนะ
มาแล้วมาแล้ว
นาวเราสแกนกูได้เพื่อนสวย สวยสวยสวย
โอ้ยนะนะ
Spike down A.
เอาด้วยเอาด้วย เอาด้วย
แม่360 องศาว่ะ
หมุนตัวยิง
เออ พอกลับด่านเดิมนาวอาจจะกลับเป็นคนเดิมแล้วนะ เออ
ธรรมดาที่ไหน
โอ้โหโคตรเท่เมื่อกี้เนี้ยหมุนตัวยิง
โคตรเท่เลย
ขอแบบต่อเนื่องนะ ขอร้องแหละ
เฮ้ย แม่งเลย
โอ้ลูกหมดลูกหมดลูกหมด
ถอยด้วยนะ
มันยืนอัดกันสองสามตัวยิงไม่โดนเลย ซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยเจ็ตมันอยู่ล่างซ้ายยิงมันหน่อย
เฮียกูไม่ได้รอมันยังไม่พันมันยังไม่พัน
มันลากอย่างนั้นเลยมัน
นั่นน่ะสิ
เอ้าอยู่ใกล้ใกล้
สวย
เอาอะ
สู้ไม่ถอยมันเอาคุณ
เออยิงอยู่อย่างนั้นอะ ดีดี
เออ
มาโนมาพลาน้อยเนาะ
ออกมาแล้ว จบแล้ว
เอ้ากูปิดแล้วมันเป็นงั้นน่ะ
เจ็บเจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัวมันเจ็บทุกตัวโน่เดี๋ยวกูเล่นให้
โอเค
เจ็บทุกตัว
กูแบ็คไซด์
มี
ต้องเทรดนะแล้วจะปืนใหญ่
ทำไมเขาโดนแท็กอ่ะ
30 seconds left. Last player standing.
เฮ้ยรู้เหรอวะ เล่นแบบไปเล่นแบบ
นิ่งไว้โน่นิ่งนิ่งจนมันแพน
พอมัน drop น้ำมึงผ่าปาดเลยนะ มันจะเช็คมึงมันจะเช็คมึง
ลากจะเข้าหัวเลยสัส
ตัดตัวแพนได้
Spike down A.
เฮ้ย
Last player standing.
ทะลุมาโดนกูเฉยเลย
Spike planted.
130
นิดนึงนิดนึง สวย
ผมไม่ได้ยิงนะ
โอเค
มาเล่นนู่นมาเล่นนู่น
Hello there.
โอ้โห เห็นหัวมาแล้วอะ
เฮ้ยวิ่งตัด
เอ้ย ไม่ใช่คนเก่า
เรากลับมาแล้ว
นะครับพี่นาว
เราต้องเรียกพี่นาว
นี่ถ้ากูโดนเดินโดนจังๆนี้นิดนึงนี่กูตายเลยนะ
Someone get this? Thank you.
ขอสักสามตัวได้ปะ ตัวละตัวสองตัวได้ไหมตัวละพันไป
กูเซดอะ
โอ้ยเฮียมันพุ่งอีกว้าวมาตายเอาเฮียแล้วนะ
อุ้ยเอ้า
Get out of my way.
ไปหมดแล้ว
โอ้โหเฮียโดนมิดหลังอีกโดนมิดหลังอีก
พวกคุณสองคนนี่อ่านข่าวกันไหมเนี่ย อ่านกลุ่มไลน์ไหมเนี่ย
เราผมต้องเอา เหี้ย ลอง
Last player standing.
ลอง
มึงหัดอ่านข่าวบ้างนะพวกมึงสองคนเนี่ย เนี่ยตัดทันให้มันทันโลกหน่อยสัส
เอามาลอง ไม่ไหว
ตอนนี้รู้สึกแบบไม่ว่าจะแวนดอลหรือแฟนกูก็ยิงไม่ได้ ก็ดูเล่เลยสุด
วับมาเลยว่ะ
เจอ
มา
คนนี้
โอ้โห101
เมื่อกี้ไม่ขาดแค่ปืนจริงๆอะ
Who are you?
โอเค
เฮ้ยตายอ่ะ
ร้องไห้ผมไม่ร้องไห้
กูผิด
ไม่ร้องไห้
อีกตัว
ฮิวหน่อยนะ
โอ้ ว่าจะเป็น
โอ้โห รอดนัดเดียว
อ๋อไม่ทัน
ตอนแรกเราก็นำ
แปลกแปลก
แปลกจริง
ตอนแรกมึงลั่นไง
ๆหมดแล้ว
ผมมึงหยุดลั่นปุ๊บกูก็ไม่เอาอะไรเลยตอนนี้
เก็ต
สุกแล้วนะสุกแล้วนะ
Stop it. Get some help.
เห็นตัวมาแล้วยิงไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
หลังกล้องเขียว
Your duty is
เอ้ารับก่อน
เฮ้ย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 
ชิบหายแล้วโอ้โห
เออ
กูยิงเชี่ย
หมดแล้ว
ข้างบนทำอะไรกันครับ
ตื่นขึ้นมาเพราะว่ากำลังจะตาย
เริ่มเลย ไม่รู้กูเป็นโรคหัวใจ
น่าจะจบ
โคตรรู้เลย
ความดันกูจะขึ้นเลยเหี้ย
เก็บฮะ
ตามฝั่งเอาไอ้เหี้ย
เสร็จเลย
Let's go.
ข้างบนทำอะไรกันครับ
เมื่อกี้แบบโรคหัวใจกูกำเริบเลยเมื่อกี้
เออมันแบบมันเสิร์ฟหัวกูสองนัดอะแต่กูให้ตีนสองนัด
มันจะชุบอะเมื่อกี้
นูบเลย
เห็นมันจะชุบอะเห็นถือลูกแก้วอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้กว่าจะกด
ยืนเล่นนานมาก
ล้ำผิดท่าไง
ยังไม่ทันจะสมองเลย
ไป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 นาไปนาไปนาไป
โอ้
โอ้ระบาย
สมองไม่ถึงเลย ลงไหม
ที่ทำไมพอเล่นเมาส์หนักแล้วกูรู้สึกกูปวดง่ายไม่ชิปแล้วไม่ชิปแล้ว
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้โหเหี้ยมันหนักว่ะ
โอ้กูแหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wait a minute. Who are you?
ไปเฮ้ยไอ้โน่ไอ้โน่
เอ้านึกว่าให้ต่อ
ทำไมไม่มีใครช่วยกูยิงเลยเมื่อกี้3คนอ่ะ
กูนูมากเลย
ไปสวนเลยปะไปสวนเลยก็ได้นะ
สู้เลยสู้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  สู้ก็ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ซื้ออะไรซื้ออะไรไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้
ทำอะไรแล้ว
โอเคงั้นเราถอยทับก่อนเราถอยทับก่อน
ยิงกูที โนยิงหัวกูที โอ้โหมึง3ตัว2ตัว
ดัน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 
นิ่มๆอ่ะนิ่มๆอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ช็อตอ่ะ
ทางเลย
ซิกหมดเลย
นิ่มๆอ่ะ
อุ้ย
Return to dust. Healing.
มีตัวมีตัว
เขาซื้อของหนักเลยไอ้หนุ่มคนนี้
มันไปเล่นหลังมันไปเล่นหลังมันไปเล่นช็อตมัน
7 8 7 8 7
โอ้โหเฮียไม่ยังมีบิดอีกวะ
ฟูออโต้
ถึงเวลา
เหนื่อยเหนื่อยแล้วเบื่อ
ตังค์ยังไม่พอ
ถึงเวลา
นี่ขนาดถึงเวลาตังค์ยังไม่พอ
กาก
เออเกมกากว่ะ เรโบป่ะ จะไปกากต่อเลยนะ
เกมไม่ได้การหรอก แต่กูพูด
เราอาจจะเจอทีมเก่งก็ได้
เออมันเก่งมากเลยวะ
ตอนแรกมึงยังบอกมึงสู้ได้อยู่เลย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
มันเก่งมากเลยวะ
กูก็เชื่อใจตัวมึง
ต่อไปรู้มึงทำได้
คนพลังวัดไอ้เหี้ย
ขนาดมันโดนแฟดกันนะเนี่ย
มาดิออกมา ออกมา
บาคังไอโน่เปิดบทบาคังแล้ว
อร่อยสู้เลยสัส
ฟังอะไรเลยคือ
ซ้าย
ว้าวเข้าไปดีกว่า
มามาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
กูเป็นดองคิวเรื่องขวา
สบายแล้ว
ดูเลือดกูด้วย
เมนโซว่า
น่าจะหัวหลุด
กินกูมันก็สวยไปแล้วนะ
แน่นอน
ไม่ค่อยเห็นหม่อนใช้เลย
มา
เชอร์
หมอนตายก่อนนะ
มันจะไม่ได้ finisher ไอ้เหี้ย
ยิงไม่ได้ไง
พีกพีกพีก
สองสองสอง
พีกก็ไม่พีกถอยแต่กูพีกอ่ะ
เซฟ
โอ้โหสะบัด
รอ
สวย
ด้วย
ว้าว
เราก็เป็นทหารหน่วยราบที่คอยฟังคำสั่งก็พอ
แบบกี้กี้ใครพูดแล้วเราก็กี้กี้
รอ คนทหารสั่งให้ไปตายก็ไปตาย
ไม่สั่งก็ไปตาย
ลองมันดันนะลองมันดันนะ เอ็มยงให้น้ำเดียว
เอ้ยเราทำได้
นั่นแหละเอานั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยเอาว่ะ
ไปเดี๋ยวสวย
แล้ว
สวย
เฉยเฉย
นาวป่าดได้นะเดินไปเดินไปนะ นาวไอ้เหี้ยที่นี่ย่ำไม่หยุดเลยแต่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วันเวนะอ๋อ
เนี่ยหลอกอ่ะ
เดี๋ยวกูจะร้องว่ะ
มาช็อตตัว
คือหม่อนยังไม่ได้ใช้แสง นี่ล่ะ
โอ้เหี้ย
ยังไงวะ
กูจากมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห105
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงดาร์ใส่เลยหน้า141
ไม่ตายแต่พระเจ้าช่วย มันมีมาเชลก็ดีอยู่แล้วจะเสริมวัดเอาที่อะไรวะ
ไหนไอ้ที่น้องมึงแอสซิสสี่เนี่ย
เอาวะเหี้ยโคตรเศร้าเลย
โน่ไม่เป็นไรโน่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Watch this.
เข้าไปเล่นใน site หมอนเข้าไปเล่น site หมอนปืนหมอนสู้มันไม่ได้
ไม่ทันแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
Last player standing.
ไม่ยอมตายแล้ว
โนมึงฆ่ามันฆ่ามันตัดปืนหมด
One enemy remaining.
โอ้สวยสวยชนะอยู่แล้ว
ตัดปืนแม่งให้หมด
หน่อยหน่อยบูทเดี๋ยวไปหมดบูทน้ำแข็งตรงนี้
มา
แล้วฉันวาร์ปเข้าไป
ได้
ใจเย็นนะมันพีคนะ
งั้นก็ตัดพีคก่อน
I've got your trail.
ยากเลยทีนี้
ไม่เห็นอะไรเลย
มา
กูจะเก็บอนิเมะรับนะขอ
จบเลย โอ้ยทะลุจบเลย
ในชุบอะไรกันมาเก็ตสองมาเก็ตสองในซ้ายสุดท้ายในซ้ายสุดท้ายใน
ตัวท้ายอยู่ท้าย
โอดินโอดิน
โอดินโอดิน
เฮ้ยคิวอยู่กู
Spike down B. A.
Nice.
เฮ้ย
In your faces.
เป็นอะไรเหี้ยเลย
จริงจริง
กีกี้
คิวมึงเอาออกไหมกู
ที่มีหน้าที่ทำตามสั่ง
โน่ไปเล่นมิดโน่ไปเล่นมิด
เออเจ้า
อย่าให้มิดเข้านะ
Time to jump. Shadows traveling.
โอ้มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอา
ไม่เอาไปไหนไม่ได้แล้ว
ตายซะ จะตายซะ
เอาไปแล้วไอ้เนา
ไหนวะ
เชื่อดิที่เดิมเนาะ
เฮ้ย
อยู่เรือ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 
เอา
อันนั้นเรือ
เอาเทป
โอ้ยที่นาวไปนู่น
เขาเรียกว่าเป็นแผน
อะไรของมันแผนที่อะไรเรือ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 
ตายตายตายไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือตัวท้าย
เรือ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 
แผนสูงแผนสุดยอดครับ
เฮ้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากคิวเพื่อน
ถ้ากูดูมิดไหม
ดูมิดไว้
เจไดบทสัตว์
ตัวยูเหรอ
เอ๋ปืนเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้
ก็ไม่อยู่แบ็คอะ
ตีมิดไหมตีมิดไหม
ยัดมิดห้ากัน
ไม่มัน
เดี๋ยวน้ำหมดไปน้ำแข็งอีกก็ได้นะ
หน้าบีก่อนดิ
มันจะ
เดี๋ยวเขาปวดหน้าบี
เยสึ
มันดันมาต้องมันดันมาดันมามันดันมาต้องมันดันมา
อุ้ย
เรากลับมาเรากลับมา
มีตัวนึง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 
แฟดอะไรเนี่ยกลับเลยแฟดนี้เขากลับเลย
รอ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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดไปแล้ว
มิดเลน่ามิด
เห็นตำแหน่งโดนกู
โอ้โหที่120เฮ้ยปาดิปาดิ เอ้า
Spike down B.
กูละจืดเลย
หัวโยกเลย
ลงปาดเลยปาดเลยไอ้น้ำปาดเลย
Player standing. One enemy remaining.
ไปนู่นเลยโยกเลย ลงมิดนาลงมิดลงมิด บอกให้ระวังมิด
เฮ้ยสองคนข้างล่างอ่ะขอสัก10คนขอสัก10คิวได้ไหมตัวนึง
ไป รวมพลังก็10แล้วไงคนรวมกันก็10แล้ว
นี่ไงรวมกันนะ รวมพลัง กี้
โดนได้ไงวะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ตามไปดิเพื่อนตามไปดิตามไปหมดดิตามไปหมดดิ
ประตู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 
กินเชฟกี่คน
โอ้โห
ช็อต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 
ตัวตาย
ของเหี้ยอะไรวะนะของทะลุ
ช็อตช็อตสองตัว
ขึ้นไปเฮฟขึ้นไปเฮฟลองเฮฟ
เฮฟไปละ
เหยียบน้ำแข็ง
ช็อปปืนกันเพลินเลย
ตายตายบอมเลยนะตายบอมเลยนะ
ตรงนี้มันเห็นก่อนตัวเนาะ
เพื่อโอ้สองตัว
แย่หม่งมา
โอ้สามตัวสามตัว
ลงหมดเลยลงหมดเลยลงหมดเลย
จะหม่งมาเนาะ
ออกไปแล้วมงมา
ยังไงตายแน่แนว
หลบได้
มีเฮฟมีเฮฟตัวนึง
เออกูเห็นไม่ได้อยู่
ไปเยอะๆเองเลย
โก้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 
ข้างหน้าเข้าข้างหน้า
เฮฟ
ต่อไปมี
ข้างหน้าเข้า
เฮฟแตก
อุ้ยช็อต
โอ้ยนี่
Spike down.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Player standing.
มันไม่ทะลุหรือว่าตรงนั้น
ข้างในสองตัวเลยต่อตรงกลางตัวหนึ่งประตูเล็กตัวนึง
มันอาจจะไม่โดนอะไรอยู่
หน้าประตู
Attacker.
ฉันทำเรื่องกับฉันเนอะ
กีกี้
เกียร์ตะกอนเท่าเดิมเลยตัวข้างล่าง
เปิดลงทั้งหมดเลย มีใครจะเล่นแทนไหม
ไหวแล้ว
ขอไปรักษาตัวก่อน
นี่คือ
ปวด
รู้สึกปวดช้ำมากเลยตอนนี้
กูไม่ไหวแล้วต้องกินยาลดความดันไหน
พอพอพอ